สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แฟนหนุ่มโอเด็ตสวนกลับทันทีหลังรู้จะถูกฟ้อง300 ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สังคมกำลังให้ความสนใจสำหรับอดีตนางแบบชื่อดังโอเด็ตเฮนเรียตแจ็คโคมินหลังออกมาเคลื่อนไหวแฉถึงผู้ชายปอปาที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมและมีข่าวว่าแม่แตงโมให้ทนายเดชาโทรหาฝ่ายโอเด็ตแจ้งว่าแม่แตงโมจะฟ้องโอเด็ต300 ล้านและล่าสุดโอเด็ตนั้นก็ได้เตรียมเปิดหลักฐานไฮโซปอก่อนประกาศเป็นความหวังของหมู่บ้านโดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพไฮโซปอและได้ระบุข้อความว่ารูปพร้อมหลักฐานพร้อมเป็นความหวังของหมู่บ้านท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายแต่เมื่อถามแม่แตงโมถึงเรื่องนี้คุณแม่บอกว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนและไม่รู้จักโอเด็ตด้วยทำให้หลายๆคนอยากรู้ว่ามันยังไงกันแน่เพราะจากนั้นก็มีข่าวออกมาอีกว่าแม่แตงโมฟ้องโอเด็ต300 ล้านเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2565 รายการเป็นเรื่องใหญ่ทางช่อง JKN 18 ได้โฟนอินสัมภาษณ์โอเด็ตกรณีข่าวว่าถูกทนายแม่แตงโมข่มขู่จะฟ้องเรียกค่าเสียหายจริงโดยมากถึง300 ล้านบาทซึ่งโอเด็ตก็ยืนยันเรื่องนี้เล่าว่าคุณแม่แตงโมเขาจะมาฟ้องหนูล่าสุดนี้เลยค่ะ so they wanna sue me หนูก็บอกว่า why do you wanna sue me do you have money to sue me คุณแม่จะมาฟ้องหนูเพราะอะไรคะเป็นคุณทนายที่เขาโทรมาหาหนูค่ะหนูก็ถามก่อนเลยว่า what's name of your lawyer ทนายคุณแม่ชื่ออะไรเหรอคะเขาจะมาฟ้องทำไมคะ so you wanna fight let fight คุณแม่แตงโมจะมาฟ้องหนู300 ล้านอันนี้เขาให้พี่ทนายคุณเดชาโทรมาหาหนูเลยค่ะทีมโอเด็ตคุยกับทนายเดชาค่ะหนูก็พร้อมไงนึกออกไหมว่าแม่จะฟ้องหนู300 ล้านอยู่ดีๆถ้าหนูอยู่เมืองไทยหนูจะเดินแล้วเอาเงิน300 ล้านไปตบหน้าคุณแม่หนูพร้อมไงเรากำลังคิดอยู่ด้วยความที่แฟนหนูเป็นนักธุรกิจก็เลยบอกแฟนว่าเนี่ยเขาจะมาฟ้องโอเด็ตแฟนก็เลยบอกว่าให้ไปถามชื่อทนายมาถามชื่อบริษัทมาแล้วเราจะซื้อทั้งบริษัทเลยจะได้จบๆกันไปแฟนหนูเป็นคนมีเงินเอาง่ายๆถ้าคุณแม่ฟังอยู่ก็อยากจะบอกว่าอย่ามายุ่งกันเลยเราอยู่ของเราเฉยๆดีที่สุดแล้วเอาจริงๆถ้าคุณแม่อยากมายุ่งเนี่ยคุณแม่มีแต่เสียกับเสียนะคะต่อมาทางรายการได้ให้โอเด็ตเคลียร์โดยตรงกับทนายเดชาซึ่งอยู่ในสายด้วยทนายเดชายืนยันว่าไม่เคยโทรไปฟ้องโอเด็ตและยืนยันว่าแม่แตงโมไม่มีการคิดจะฟ้องร้องโอเด็ตแม้แต่บาทเดียวสรุปจบไปด้วยดีทั้งคู่เคลียร์เข้าใจตรงกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ